สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 นะครับ นี้เรามาดูสัญญาณของ หุ้นนะครับที่ ขึ้นมาโดยตลอดจาก 52 week ก็คือ มีการ break high ใน 52 week ที่ผ่านมานะครับ เป็นแนวโน้มที่มีโอกาสที่จะทำกำไรในเร็วๆนี้นะครับ เข้าไปดูการสแกนกันนะครับ ก็ มี 3 ตัวนะครับ แต่ว่าจะตั้งค่าอย่างไรก็ดูจากแนวโน้มตรงนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลง 300 0 ลบ300 ถึง 300 นะครับ ท่านอย่าลืม capture หน้าจอนี้ลองไป ใส่ข้อมูลตามนี้นะครับ ก็ที่สำคัญคือ ตัวหลังๆนี่นะครับก็จะมี VI Specialist Special Specific Value นะครับ แล้วก็มี Parabolic SAR นะครับ เป็นขาขึ้นนะครับ ใน 3 ตัวนี้มีความสำคัญ แล้วก็ กด save กด ให้มัน run screen ขึ้นมา ก็จะมี 3 ตัวนะครับ 3 ตัวนี้ดูเป็นจังหวะ แนวโน้มขาขึ้นเห็นไหมครับว่า 52 week ที่ผ่านมาเป็นจังหวะขาขึ้น ถ้าเราดูนะครับ indicator ที่เราใช้ประจำนะครับ จะเห็นว่าเป็นจังหวะขาขึ้นแล้วก็ sideway up ขึ้นไป แม้ว่าวันนี้ KTB เมื่อล่าสุด KTB ติดลบนะครับ จะติดลบนะครับ ราคาติดลบ แต่ว่า ตอนนี้มีโอกาส sideway up ขึ้นไปต่อนะครับ ถ้าวันนี้เซตบวกนะครับ ดูสัญญาณตรงนี้นะครับเซตถ้าเซตบวก ตัวนี้มีโอกาสราคาพุ่งขึ้นไปอีกครับ นี่คือ กรอบที่จะทำกำไรครับ สำหรับตัวแรกคือ KTB volume ยังไม่เข้านะครับ เป็น volume สีแดงล่าสุดนะครับ แต่ว่า RSI นั้นก็ sideway down ลงมานะครับ อยู่ที่ 63 ก็ถือว่าสูงนะครับ แต่ MACD ยังคง sideway ถึง sideway ไปด้านข้างยืนเหนือเส้น Signal นะครับ เป็นโอกาสอันดีนะครับสำหรับวันนี้ว่ามี โอกาสที่ KTB จะ ทำกำไรนะครับ เขาทำกำไรมาตลอดนะครับคือค่อยๆทำ new high มาเรื่อยๆนะครับ จะเห็นการค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นมาของเขาครับ แม้ว่ายังไงมีการย่อลงก็ตามนะครับ ย่อลง แต่สุดท้ายก็ต้อง sideway ขึ้นไป เจอ Bollinger Band Bollinger Band กับ Linear Regression Linear Regression เจอเมื่อไหร่ก็ต้องผลักลงมาตรงข้าม ครับผลักตรงข้ามเสร็จเจอ Bollinger Band และเจอ Linear Regression กับ Linear Regression ก็ต้องผลักตัวเองขึ้นไป พอผลักขึ้นไปเสร็จก็เช่นเคยครับ เขาก็จะต้องผลักตัวเองลงมา เขาก็จะต้อง ผลักตัวเองลงมา แต่ จังหวะของเขาคือเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ มีโอกาส ทำกำไรสูงสุดตรงนี้แล้วก็กลับลงมา เรารอรับนะครับ เราวางกลยุทธ์ล่วงหน้านะครับว่า เราจับตาดู KTB ให้ย่อลงมาที่ราคาแนวรับนะครับ คือประมาณสัก 26 บาท กว่าๆนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 27.50 อันนี้ท่านพิจารณาดูนะครับ เพราะว่า ตอนนี้กำลัง XD ด้วยนะครับ เขากำลังจะประกาศ XD นะครับราคาก็เลยจะต้องย่อลงมา เพราะนั้น ตัวนี้ถามว่าจะรอรับที่เท่าไหร่ดี ก็รอรับที่เส้น linear regression ด้านล่าง 26 บาท ก่อนที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปที่ ทำกำไรสูงสุดที่ราคา 31 บาทสำหรับ KTB นะครับ วันนี้เราก็เห็นตัว KTB แต่ว่า ท่านจะอดทนรอหรือดูจังหวะของมัน ได้นานหรือเปล่า ได้ตาม ทำการตามไทม์ไลน์ของมันหรือเปล่า หรือที่มันจะทำกำไรให้ กับท่านนักลงทุน เพราะว่าเขาเจอ XD เสร็จราคาก็จะย่อลงมา ส่วนย่อลงมานั้นจะย่อลงมาถึง 26 บาทได้หรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ นี่คือ KTB แล้วเราก็ ดูล่วงหน้านะครับ เพื่อจะวางกลยุทธ์ จับตาดู เพราะว่ามันคือ ถ้ามันทำกำไรได้เราก็จะได้ตังค์นะครับ นี่คือตัวแรกนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับ ตัวนี้นะครับ ทำกำไรมาเรื่อยๆนะครับ BPP นะครับ แล้วก็ มีข่าวว่าจะ ควบรวมกันกับบางจากนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้จากราคา 12 บาทหัวเฉลี่ยแล้วราคาก็ จะเป็นประกาศใหม่ราคาน่าจะอยู่ประมาณสัก 4 บาทถึง 5 บาทนะครับสำหรับ บ้านปูกับ บ้านปู power นะครับ PP นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้จะเห็นว่าตอนนี้ราคา ยังคงค่อยๆ sideway มาเรื่อยๆนะครับ ราคาสูงนะครับไปที่ 12 บาท ตัวนี้ถ้าเกิดว่า ถ้ารวมกันเมื่อไหร่นะครับ ราคาจะตกลงมา ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ดูเหมือนว่า คือ เราสแกนออกมาจาก 52 วีคที่มันทำกำไรสูงสุดนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนไม่ใช่ว่ามันเป็นแนวโน้มอะไร ไม่ใช่ว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นเลยทั้งสิ้น แต่ว่า มันก็อยู่ในแนวโน้มที่ เราจะต้องมาดูก็เราก็มา วางกลยุทธ์ก่อนนั่นเองนะครับ เล่าให้ท่านฟังแบบนี้ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ราคายังคงไซด์เวย์อยู่ที่ 12 บาท 12.80 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดควบรวมกันแล้วราคาน่าจะ คือ 2 ตัวรวมกันราคาน่าจะประมาณสัก 5 บาทกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ตอนนี้ราคาอยู่สูงท่านก็ลองพิจารณาดูว่าถ้าเกิดเราขาย แล้วก็ไปซื้อบ้านปู มันจะถูกกว่าหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับ เพราะว่าพอซื้อบ้านปูเสร็จราคา 4 บาท 4 บาทกว่าๆเสร็จแล้วมันควบรวมกันมันก็จะ ราคาหุ้นเราก็ได้เท่าเดิม แล้วก็มันมีโอกาสที่จะ ได้อะไรหลายๆอย่างอีกเยอะนะครับ ก็เราก็เห็นว่า ตัว BPP นี้จังหวะทำกำไรมาโดยตลอดนะครับ ดังนั้นก็ท่านนักลงทุนก็น่าจะ วางกลยุทธ์ได้ไม่ยากนะครับสำหรับ BPP มาที่ตัวสุดท้ายของเช้าวันนี้นะครับ ก่อนที่ตลาดจะเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ SPVI นะครับ เมื่อล่าสุดเขาเปิด กระโดด อย่างรุนแรง แล้วราคาพุ่งไปชนทำกำไรจุดสูงสุดนะครับ กำไรขึ้นไปชนจุดสูงสุดแล้วก็ย่อลงมา เราก็ดูจากปกติก็คือว่าเมื่อต่ำสุดเขาขึ้นไปสูงสุด และเมื่ออยู่สูงสุดเขาก็ต้องลงมาต่ำสุด ก่อนที่จะขึ้นไปสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ามาวางกลยุทธ์นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาทำกำไรมาโดยตลอดนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นมาโดยตลอด แล้วการพุ่งขึ้นของเขานี้ก็ดูเหมือนว่า มีนัยยะสำคัญ เพราะว่าราคาพุ่งขึ้นมา แบบก้าวกระโดดนะครับ แบบก้าวกระโดดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ถ้าเห็นแบบนี้ตัวนี้น่าจับตามอง แล้วก็น่าจะมารอช้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ราคาสัก ยังไงเราต้องวางกลยุทธ์เอาไว้ว่าตัวนี้จะต้องรอช้อนที่ราคา 2.22 บาท รอช้อนที่ 2.22 บาท เพราะยังไงเส้นราคาเมื่ออยู่แถวๆนี้มันก็จะย่อลงมา แล้วก็จะเด้งกลับขึ้นไป ไปทำกำไรสูงสุดที่ราคา 3.20 บาท ถามว่ามันต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ก็ประมาณ 1 วีค 2 วีค 3 วีค 4 วีค 5 วีค 6 วีค ก็ประมาณ เดือนครึ่งแล้วกัน ราคาก็จะกลับขึ้นไปที่ 3.2 บาทสำหรับ SPVI ถ้านักทุนโปรดพิจารณาแล้วก็ดูคาดการณ์แล้วก็ วางกลยุทธ์ล่วงหน้าไปอีก 6 วีค ก็คือเดือนครึ่งนะครับ 1 4 วีคเป็น 1 เดือนใช่ไหมครับ ก็เจออีกเดือนครึ่งราคาก็จะกลับไปที่ 3.2 บาท สำหรับตัวนี้ราคาตอนนี้อยู่ที่ 2.56 เราก็รอราคาให้มันย่อลงมา รับที่ 2.22 2.2 2.00 ก็ได้นะครับ ราคาก็จะกลับขึ้นไปนี่คือการวางกลยุทธ์แล้วก็ดูแนวโน้ม พวกนี้แนวโน้มของมันคือมันเป็นจังหวะขาขึ้น แต่ เรามารอดูว่ามันจะย่อจริงหรือเปล่านะครับ คือมันเขาเพิ่งทำกำไรไปเราก็พลาด กำไรไป ถือว่าพลาดที่มันขึ้นมา แต่ว่า ถ้าเราจะรอระหว่างกลยุทธ์แน่นอนว่า ครั้งต่อไปเราไม่พลาด ต้องเล่นหุ้นแนวโน้มเช่นนี้นะครับทั้ง3ตัวนะครับ ต้องรอช้อน แต่ว่าตัวกลางตัว BPP นี้ก็อาจจะได้กำไร ถ้าเกิด ขายเราก็ไปซื้อบ้านปูเพราะมันเป็นตัวเดียวกัน ก่อนที่มันจะควบรวมกัน ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเช่นนี้เพราะนั้นท่านนักทุนโปรดพิจารณามันเป็นการ วางกลยุทธ์ ในการที่เราจะดูล่วงหน้าของราคาต่างๆอันนี้ก็มา เล่าให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดู ว่าน่าสนใจหรือเปล่านะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ลุงเล่นหุ้น มองไว้เอาไว้นะครับ แล้ว3ตัวนี้มันเป็นตัวที่ break high นะครับใน52 วีคที่ผ่านมานะครับ ก็หวังว่าท่านนักทุนจะ ทำความเข้าใจนะครับ ตัวนี้นะครับ มันคือ break 52 week high นะครับ เดิมทีมันคือตัวนี้นะครับ เบรก2 52 week high เดิมทีมันคือตัวนี้ แต่เราปรับแก้ปรับ เราก็จัดการให้มันเป็น ตัวนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับอีกตัวหนึ่งนะ ตัว52 week นะครับตัวนี้นะครับ แก้ให้มันเป็นตัวนี้นะครับ ใส่เครื่องมือเข้าไปเล็กน้อย จังหวะก็เป็นจังหวะแนวโน้มขาขึ้นและ น่าจับตาดู เราก็ทำการ วางแผนล่วงหน้า จะรอรับที่เท่าไหร่ คือราคามันจะเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ล่วงหน้าว่ามันจะต้องลงมาที่เท่าไหร่ แล้วมันจะดีดกลับขึ้นไปที่เท่าไหร่ นี่คือ หลักการ คือท่านจะเข้าใจหรือเปล่า ไม่รู้แต่ว่า ถ้าเกิดท่าน ดู จากวิธีการของเราที่อ่านเกมแล้วก็วิเคราะห์ ต่างๆโดยตลอด ท่านจะเข้าใจว่าอ๋อ หุ้นมันก็มีอยู่แค่นี้ ราคาของหุ้นมันวิ่งขึ้นลงตามวัฏจักรของมัน มันเป็นการ เคลื่อนที่ขึ้นลงตามขอบเป็นตามวัฏจักรของมัน ตามราคาของมันนะครับแต่ว่ามันจะวิ่งอยู่ในกรอบ ของ Bollinger Band ตรงนี้มันจะมี Bollinger Band อยู่ 3 เส้นนะครับ และ Bollinger Band จะอยู่ในกรอบ Linear Regression Linear Regression ก็จะอยู่ในกรอบ เพราะฉะนั้น มันก็เป็นไปตามเช่นนี้นั่นเอง คือ ถ้าเกิดท่านเข้าใจวัฏจักรของราคา ราคามันก็จะวิ่งขึ้นลงอยู่ในกรอบของมันอยู่แล้ว เราก็เลือกที่จะ เข้าซื้อในจังหวะที่ถูกต้องเท่านั้นเอง เชื่อลุงหรือเปล่า ถ้าเชื่อลุงก็ ดูคลิปทุกๆคลิปที่ผ่านๆมา ครับก็จะเข้าใจว่าอ๋อลุงกำลังพูดอะไร ด้วยความเคารพ ไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไปสวัสดีครับ